สวัสดีแฟนเพจจป.มือโปรทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มือถือไปไหนเนี่ย <laughs> ช่วยหามือถือให้หน่อย มือถือหาย
เรียบร้อย
<laughs> ครับ น่าจะอยู่ข้างบน
อืม
ครับ มองไม่เห็น ออนไลน์หรือยัง สวัสดีครับ ออนไลน์แล้วเนาะ ครับ ตามหามือถือให้หน่อยนะ <laughs> มือถือหาย ตอนนี้ไลฟ์ผ่าน คอมพิวเตอร์ <laughs> นะครับ ไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์ ก็ สวัสดีแฟนเพจจป.มือโปรทุกท่านครับ ก็ อาทิตย์ที่แล้ว อาจารย์ไลฟ์สดไป อาทิตย์หนึ่งเต็มเลยนะ อาทิตย์หนึ่งเต็มเลย ตั้งแต่วันจันทร์ ตั้งแต่วันอาทิตย์ยันวันเสาร์ ทุกวัน 2 ทุ่ม นะครับ จนถึง ประมาณครึ่งชั่วโมง บางทีก็เลยไปนะ 40-50 นาที ทดลองดู นะครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เราอยู่ในช่วงทดลอง ทีนี้ ตัวไลฟ์เนี่ยนะครับ จากที่ทดลองมานะครับ พบว่า 2 ทุ่มเนี่ยน่าจะหัววันไป คือทุกคนยังไม่ได้กลับจากบ้านหรือกลับจากทำงานอะไรประมาณนั้นนะ ทุกคนยังวุ่นวายอยู่กับ กิจวัตรประจำวันอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมาทดลอง 3 ทุ่ม นะครับ 3 ทุ่มนิดๆ ดูว่า แฟนเพจเนี่ย จะ คนที่เข้ามาเนี่ยจะเยอะขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้แฟนเพจของเราเนี่ยมีประมาณ 4,000 คนนะครับ คิดว่าน่าจะตัวเลขน่าจะ คือคนที่จะได้รับประโยชน์จากคอนเทนต์น่าจะเยอะขึ้น นะครับ จากการไลฟ์สด เพราะว่าจุดประสงค์ของการไลฟ์สดเนี่ย คือต้องการให้ ทุกท่านได้มีส่วนร่วม มีคำถามอะไรพวกนี้นะครับ ในประเด็นที่เรา แชร์หรือแบ่งปันประสบการณ์นะครับ จริงๆจะทำเป็นวิดีโอก็ได้ครับ แต่ว่า มันค่อนข้างจะ มันจะคนละจุดประสงค์กันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่จุดประสงค์สิ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ จุดประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้แบ่งปันประสบการณ์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าการ engagement หรือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ย ในส่วนของวิดีโอมันจะน้อยหน่อย คือทุกคนจะไม่ค่อยมีแบบไม่ได้ถาม หรือไม่ได้แสดงความคิดเห็นณตอนนั้นเลยนะครับ การไลฟ์สดมันก็จะมีจุดเด่นของมันคือ เรียลไทม์ วันนี้อาจารย์ขึ้นหน้า นี่ขึ้นตัวนี้ให้นะครับ เราคุยกันเรื่องการประเมิน ผลงานเรื่อง Safety หรือตัวชี้วัดผลงานเรื่อง Safety มา ครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้วล่ะนะครับเป็นไลฟ์ครั้งที่ 3 แล้วล่ะ แล้วก็มีคำถามที่โยนเข้ามาที่ค้างไว้ใน inbox อะไรพวกนี้นะครับ อาจารย์ก็เลยจะมาตอบคำถามครั้งนี้ แล้วก็ จะให้มุมมองแนวคิดในเรื่องของการวาง KPI ในลักษณะที่เป็น เขาเรียกอะไรเชิงรุก เชิงรุก ถ้าเราคุ้นเคยกับการกำหนด KPI เนี่ยนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับลักษณะที่เป็นเลเวลเนาะกำหนดเป็นเลเวล กำหนดจากระดับองค์กรไล่ลงมาเป็นระดับแผนกหน่วยงาน แล้วก็ไล่ลงมาเป็นระดับบุคคลนะครับ ซึ่งเราคุยกันแล้วในไลฟ์โน้นนะครับไลฟ์ก่อนหน้านี้ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะวาง KPI ตัวชี้วัดนะครับ ในลักษณะที่อาจจะไม่ได้ไล่ลำดับตามลำดับชั้นขององค์กรเนี่ย เราก็ วางในลักษณะเชิงรุกเชิงรับมันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ อาจารย์ก็เลยอยากจะ มาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน เพราะว่า อาจารย์เองก็ไม่ใช่ expert ด้าน KPI นะครับ เพียงแต่ว่าเป็น user คนหนึ่งที่ต้องเอาไปใช้งาน ในองค์กรนะครับ ดังนั้นก็ แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้งานดีกว่านะครับ แล้วก็ส่วน ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของเทคนิคทางวิชาการอะไรพวกนี้ท่านก็ไปศึกษาไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ณมุมนี้ก็คือเราแชร์ในส่วนของประสบการณ์ในการนำไปใช้นะครับ ในการวางตัว ชี้วัดหรือตัววัดผลงานนะครับ หรือเราเรียกว่า KPI นั่นแหละฮะ Key Performance Index เนี่ย เรามองในมุมของ เชิงรับเชิงรุกก็ได้ นะครับ การวางตัวชี้วัด ในมุมของ outcome base หรือว่า output base ปกติเราจะวาง ปกติอาจารย์จะวางไม่ใช่เรานะ อาจารย์จะวาง KPI ที่เป็น outcome หรือว่า output base เนี่ย ไว้ในระดับที่เป็นองค์กรนะครับ ก็คือระดับข้างบน สวัสดีทุกท่านครับ เข้ามากันหรือยัง <laughs> อาจารย์ก็พูดไปเรื่อยเลย ไม่รู้เลยว่าคนเข้ามาหรือยังไม่เข้ามานะครับ เดากันไปเองว่าคนจะเข้ามาอาจารย์ต้อง ดูผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึง ว่าเราเข้ามากันหรือยังอ๋อ 4-5 ท่าน ครับ
จากการไลฟ์สด
นะครับ
KPI ที่เป็น outcome
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่โจมาวันนี้พี่โจอยู่สวัสดีครับพี่โจ นี่ก็พูดไปเรื่อยเลยเนาะไม่ดูชาวบ้านเลยเข้ามากันกี่คนแล้ว <laughs> อ้าวนะครับย้อนดูก็ได้เนาะย้อนดูก็ได้แต่วันนี้จะมาไลฟ์ อาทิตย์นี้จะเปลี่ยนวิธีนะครับคือ เราก็จะไลฟ์กันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ไลฟ์กัน 3 ทุ่ม เราจะไม่ไลฟ์สดกัน 2 ทุ่มแล้วเพราะว่าทุกคนยังไม่ถึงบ้าน <laughs> เพราะว่าจปเป็นคนงานยุ่งนะครับ Safety เป็นคนงานยุ่งงานรัดตัวบางคน3 ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิวเอานะครับต้องรีบกลับนะครับ เราจะไลฟ์กันไลฟ์สดกัน จันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ฟรีสไตล์ปล่อยอาจารย์ไปนะครับเพราะว่าวันเสาร์อาจารย์ก็มีประชุมนี่แหละประชุมกับพี่โจนี่แหละนะครับประชุมออนไลน์กันนะครับกับอาจารย์ ที่ปรึกษาของสสปทหลายๆท่านแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ วันอาทิตย์ก็เอาไว้ให้ลูกแล้วกันไว้ให้ครอบครัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ถึงศุกร์อาจารย์ก็ทำงานนะครับแล้วก็เตรียมข้อมูลมาไลฟ์ให้พวกเราตอนเย็นก็คือ 3 ทุ่มนะครับก็กลับบางทีก็กลับมาสัก 6 โมงสักทุ่มหนึ่งก็ นั่น กลับมาก็อาบน้ำอาบท่าตรวจการบ้านลูกนะครับแล้วก็ 3 ทุ่มเราก็เจอกันโดยประมาณนะครับ ครับผมวันนี้เราจะมาปิดท้ายตอนจบของSafety KPI พูดสั้นๆอย่างนี้นะครับ เมื่อไลฟ์2ไลฟ์ที่แล้วนะครับย้อนกลับไป2ไลฟ์ที่แล้ว ไลฟ์สด2ไลฟ์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงที่มาที่ไปของ Safety ของ KPI ของการวัดผลพูดง่ายๆไม่ใช่เฉพาะของ Safety เนาะ แล้วก็เราก็มาย่อยมาเป็นของ Safety แล้วเราก็มองในมุมว่าการวาง KPI ในระดับที่เป็นองค์กรในระดับที่เป็นแผนกแล้วก็ในระดับที่เป็นบุคคลเราก็ให้มุมมองความคิดนั้นไปกับท่านนะครับจากนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ KPI Safety KPI ที่เป็นมุมที่เป็นแบบเชิงรับเชิงรุกนะครับเชิงรับเชิงรุกบางทีเราก็เรียกถ้าเป็นเชิงรุกเนี่ยก็เรียก leading KPI leader เชิงรุกนะฮะ ก็คือ วาง KPI ในลักษณะ เวลาเรามองนะเรามองเป็น input process output เดี๋ยวอาจารย์ดูนี่ให้ เรามองแบบนี้ เรามองลักษณะที่เป็น input process output นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะนี่เป็นตัวอย่างนะครับ มอง KPI เป็นลักษณะของ กระบวนการ การเอาปัจจัยเข้ามาผ่านกระบวนการ action โน่นนี่นั่น แล้วก็ได้ output ที่เราต้องการ output ที่องค์กรต้องการ โดยปกติแล้วในระดับองค์กรเนี่ย เราจะมองไปที่ outcome หรือ output base เป็นตัวชี้วัดที่เป็น outcome base นะครับ ก็คือ ในระดับองค์กรอาจจะตั้งว่า อุบัติเหตุ ต้องเป็นศูนย์นะ ทุกคนต้องปลอดภัยนะ พอสิ้นปีมา เราตั้งไว้ปีต่อปีเนาะ KPI เรานะครับ สิ้นปีมา ก็ จะต้องไม่มีอุบัติเหตุนะ หรืออุบัติเหตุจะต้องลดลงมากกว่า 50% นะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แล้วก็ตั้งไว้ในระดับองค์กรนะครับ ถ้ามองในระดับ ถ้ามอง เข้าไปในลักษณะของที่เป็น input process output เนี่ย จะพบว่าการลดอุบัติเหตุจากการทำงานนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ zoom in zoom out pointer ได้ละ pen ปึ๊ส เนี่ยครับ อันนี้คือ output อันนี้คือ output เราตั้งอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่มันเป็น output มันคือผลลัพธ์ ซึ่งทุกคนก็นิยมตั้งก็ไม่ได้ผิดอะไร ก็ตั้งไปนะครับ แต่ในระดับที่เป็นระดับหน่วยงานที่จะต้องเอาความต้องการขององค์กรเนี่ยคือ ผลลัพธ์ก็คืออุบัติเหตุต้องลดลงเนี่ย เอาไปใช้เป็นการเป็นตั้งเป็น KPI เนี่ย มันต้องตั้งเชิงรุก คือมันต้องตั้งแบบที่ปฏิบัติได้ เราต้องลดอุบัติเหตุลดลง 50% มันดูสวยหรูงดงามมาก แต่มันไม่ บ่งบอกถึงวิธีการ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ ถ้าเรามีทีมงานเราก็ไปคิดต่อว่า เอ๊ะ เราต้องทำยังไงอุบัติเหตุถึงจะลดลง อ๋อ เราต้องจัดการกับความเสี่ยงนะ เราต้องจัดการกับความเสี่ยง แสดงว่ามันต้องมี action ในการจัดการความเสี่ยง ดังนั้นเราก็เอาเรื่องของการจัดการความเสี่ยงไปเป็นตัว KPI เชิงรุก ว่าถ้าเราอนุมานว่าถ้าเราจัดการความเสี่ยงได้ 100% อุบัติเหตุลดลงแน่นอน ดังนั้นเราก็ไปตั้ง KPI ดักไว้ อันนี้มองในเชิงรุกเชิงรับนะครับ leading KPI เชิงรุก lagging KPI เชิงรับนะครับ เราก็ไปตั้ง KPI ในเชิงรุก ว่าเราจะต้องจัดการความเสี่ยงให้ได้ ตามที่เราประเมินความเสี่ยงมานะครับ ทั้งหมด 100% เราต้องจัดการให้ได้ มองลึกลงไปถึง input อันนี้เป็น process ในการจัดการความเสี่ยง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีคุณกันทวัฒน์สวัสดีครับ เข้ามาช้าครับไม่ช้าครับ3 ทุ่มเราเปลี่ยน ตารางกันไลฟ์สดกันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นี่3 ทุ่มนะครับเราสตาร์ทที่3 ทุ่มนะครับเราจันทร์ถึงศุกร์นะครับสัปดาห์หนึ่งเราจะมาลองวิธีนี้กันเพราะว่า2 ทุ่มก็จะ หัววันไปนะครับ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมก็คือประมาณ30 นาทีนะครับ ตอนนี้เรามอง KPI ตัวชี้วัดในมุมของเชิงรุกเชิงรับโดยมองให้เป็น input process output นะครับมองในแบบรูปแบบ input process output output คือผลลัพธ์ที่เราต้องการองค์กรเราต้องการลดอุบัติเหตุ 50% นะครับอันนี้คือผลลัพธ์ แต่ในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยมันไม่บอกที่มาของการปฏิบัติ ดังนั้นถ้าเรามองในเรื่องของเชิงรุก เรามองกลับไปว่าอุบัติเหตุมันจะลดลงได้ก็ต่อเมื่อมีการจัดการเรื่องความเสี่ยง มันต้องมีแผนในการจัดการความเสี่ยงระดับสูงระดับปานกลางหรือระดับที่ยอมรับไม่ได้ต้องทำให้ได้ 100% นี่มองกลับไปที่ process ในการจัดการ ความเสี่ยงอุบัติเหตุมันจะลดลงมองลึกลงไปถึง input input ก็คือ ตัวอันตรายตัว hazard เราต้องไปจัดการตัว hazard ลึกลงไปอีกนะลึกย้อนกลับไปที่ input อีก ถ้าเราไม่เอาตัว hazard หรือตัวอันตรายเข้ามาได้เนี่ย มันก็จะทำให้อันตรายที่อยู่หน้างานลดลง อย่างเงี้ยแล้วก็มองเข้าไปมองย้อนกลับไปพูดง่ายๆมองย้อนกลับไปในกระบวนการที่เป็น input กับ process นะครับ อย่างเรื่องกฎหมาย เราอาจจะตั้ง KPI ที่เป็น outcome based ก็คือ output based ก็คือ เราจะได้ไม่มีข้อคอมเมนต์จากลูกค้า จากภาครัฐคือไม่ได้ถูกดำเนินคดี นะครับ หรือว่าถ้าตั้งไปสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าคือเราจะไม่มีข้อคอมเมนต์ไม่มี NC จาก ไม่มี NC จากลูกค้าในการแต่ละปีลูกค้ามาตรวจประเมินเงี้ย เราต้องการให้ NC เรื่อง Safety เป็นศูนย์เลยNC เป็นศูนย์ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เราต้องการก็เป็นลักษณะที่เป็น KPI แบบเป็น outcome based หรือว่า output based ถ้าเรามองเข้าไปใน process ว่ามันมีกระบวนการยังไงที่ NC จะไม่ได้ถึง NC จะเป็นศูนย์ได้เดิมทีปีที่แล้วมันได้มา 10-20 ตัวอ่ะเรามองกลับเข้าไปเราก็จะเห็นว่า เราจะต้องมีการปฏิบัติให้มันถูกต้องสอดคล้องกับกฎหมายกับข้อบังคับของลูกค้าหรือข้อกำหนดของลูกค้า Code of Conduct ของลูกค้าที่เป็นเรื่อง Safety ดังนั้น เราก็ต้องมาดูว่า ตอนนี้ทุกหน่วยงานเนี่ยมีการปฏิบัติตาม ข้อกำหนดหรือข้อบังคับของลูกค้า มีการ ติดตามดูว่า ตอนนี้ ข้อกำหนดข้อบังคับของลูกค้าเนี่ยถูกนำไปปฏิบัติมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มาตั้งเป็นตัวชี้วัดผล ว่าเราจะต้องปฏิบัติ 100% นะปัจจุบันนี้มีปฏิบัติอยู่ 50แผนกนี้ Production เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดลูกค้าเท่านี้20เรื่องตอนนี้ปฏิบัติอยู่10เรื่องขาดอยู่10เรื่อง ก็ให้เป็น KPI ของ Production ไปซ่อมบำรุง มีข้อกำหนดลูกค้าเรื่อง Safety 30 เรื่องปฏิบัติอยู่20ขาดอยู่10อันนี้ก็ให้เป็น KPI ของซ่อมบำรุงไป นะครับ มันก็จะไปส่งผลต่อ Output หรือว่าตอนที่ลูกค้ามาตรวจ นะครับ ทีนี้ก็มีคนสงสัยมีคนถามว่า อาจารย์แล้ว แผนกต่างๆเนี่ยเขาจะรับ KPI เรื่อง Safety หรือเปล่า ถ้าเราตั้งในลักษณะที่เป็น Output อยู่ที่แผนก Safety Output เนี่ยแผนก Safety เป็นคนรับจป.เป็นคนรับ ส่วน KPI ที่เป็น KPI ข้างล่างตรงเนี้ย ที่เป็น process ที่เป็น input พวกเนี้ย ให้แผนกย่อยแต่ละแผนกเนี่ยหน่วยงานย่อยเนี่ย รับ ขององค์กรอาจารย์ แบบนี้เนี่ย แผนกอื่นเขาจะรับไหมเขาจะรับ KPI Safety ไหม รับไม่รับเนี่ยอาจารย์คงตอบยากแหละ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นเข้าใจ การวัดผลไหม ถ้าองค์กรนั้นๆเป็นลักษณะบริหารงานแบบไซโล รู้จักไซโลไหม เป็นคอกใครคอกมันน่ะ <laughs> เป็นคอก <laughs> ใครคอกมันไม่ได้มองว่าองค์กรเป็นหนึ่งเดียวเป็น unity เดียว องค์กรนั้นก็จะไม่รับ KPI อื่น แม้กระทั่งไม่ต้องพูดถึงแผนกอื่นนะแผนก Safety อ่ะ รับ KPI ต้นทุนไหม องค์กรจะบริหารให้ยั่งยืนได้เนี่ยสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติเนี่ยถ้าท่านไปอ่านดูเนี่ย มันมี factor อยู่กี่ตัว ที่แนะนำให้องค์กร พัฒนา องค์กรให้เติบโตมีกำไรอย่างยั่งยืนเนี่ยมันจะมี factor อยู่ Q คือ quality อันนี้สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติเนี่ยแนะนำ quality ต้องมีคุณภาพสินค้าคุณภาพบริการต้องมี quality Q C คือ cost ต้นทุนค่าใช้จ่ายรายได้อะไรพวกนี้นะ financial พวกนี้จะต้องบริหาร S safety D คือ delivery ก็คือการส่งมอบที่ตรงเวลา M คือ moral ขวัญกำลังใจพนักงาน E 2 ตัว EE ก็ E แรกคือ environmental ต้องมี องค์กรจะต้องดูแลจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อม อาจไม่ต้องไปดูแลชาวบ้านนะดูแลตัวเองอ่ะต้องไม่ปล่อย ไม่ให้ตัวเองเป็นคนทำลายสิ่งแวดล้อม ถ้ามีกำลังจะไปดูแลช่วยชาวบ้านก็ว่าไปแต่ว่าตัวเองต้องการจัดการขยะน้ำเสียโน่นนั่นต้องดูแล แล้วก็ E อีกสุดท้ายก็คือ ethical ก็คือเรื่องของจริยธรรมการคอร์รัปชันความซื่อตรงอะไรพวกนี้นะครับ การไม่ทำผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับนะทุกๆเรื่องเนี่ยความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย จริยธรรมพวกนี้ต้องมี เห็นไหม แผนก Safety เนี่ย แน่นอนตัว S เนี่ย Safety เนี่ยเกี่ยวข้องแต่ตัว C cost เนี่ย ต้นทุนเนี่ย บริษัทบอกว่าบริษัทมีนโยบาย ที่จะบริหารต้นทุน เนื่องจากว่า บริษัทมีปัญหาเรื่องการเงินไม่รู้ปีนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะลดต้นทุนลด cost 10% ถามว่า แผนก safety เนี่ยใช้ตังค์ไหม มีต้นทุนที่ต้องใช้ไหมต้องเบิกตังค์ ต้องเกี่ยวข้องกับโครงสร้างต้นทุนไหมเกี่ยว ดังนั้นแผนก safety ก็รับ ไม่ใช่ว่าแผนกอื่นรับ KPI Safety อย่างเดียวแผนก Safety ก็รับอะไรรับในเรื่องของ ลดต้นทุนเขาบอกนโยบายบอกทุกคนมี KPI ลดต้นทุน 10% แผนก Safety ก็ต้องมาบริหารต้นทุนให้ลด 10% แผนก Safety ก็ต้องรับเรื่อง KPI ของการเงินต้นทุนการเงินก็รับ เราเป็นธุรกิจบริการ สมมุติเราเป็นธุรกิจบริการ ธุรกิจบริการจะต้องไป พบปะลูกค้า เป็นงานบริการเรื่องการติดตั้ง ถ้าท่านเป็นบริษัทรับเหมา มี safety อยู่ด้วยดูแลอยู่ด้วย safety ก็ต้องเข้าไปดูแลงานซึ่งจะต้องไป contact กับลูกค้า KPI เรื่องของการบริการให้ความพึงพอใจกับลูกค้า safety ก็ต้องรับเพราะว่าตัวเองก็ต้องไป contact ลูกค้า เพราะนั้น safety ก็ต้องไปคุยกับลูกค้าในฐานะที่ดูแลงาน safety ลูกค้าพึงพอใจ การบริการการติดตั้งของเราเรามีส่วนงาน safety นะไปอธิบายให้ลูกค้าฟัง ลูกค้าจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมลูกค้าต้องการโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมไหม KPI เรื่องความพึงพอใจในการบริการของลูกค้าแผนก safety ก็ต้องรับ เห็นไหมครับมันขึ้นอยู่กับว่ามันเกี่ยวข้อง กับเรายังไง เรามององค์กรเป็น Unity เดียวไหมหรือว่า แผนกใครแผนกมันอย่าแตะต้องอย่ามาแตะต้องฉัน เองจะล่มจมก็แล้วแต่เอง Safety จะไม่ปลอดภัยก็แล้วแต่ การเงินจะแย่ก็แล้วแต่ บริการลูกค้าจะแย่ก็แล้วแต่ safety ต้องรุ่ง เรามองอย่างนั้นหรือเปล่าเรามององค์กรแบบไหนเป็นแผ่นเดียวกันไหม หรือว่าแยกกันอยู่คนละข้อ นั่นนะครับนั่นคือ mindset นะฮะ attitude หรือทัศนคติ ถ้าเราทำงานในองค์กรเราก็ต้องมองว่าองค์กรมันคือ unity เดียว ดังนั้นมันจะไม่เกิดปัญหาว่า เฮ้ยอันนี้เป็น KPI ของคุณอันนี้เป็น KPI ของคุณไม่ใช่มันคือ KPI ของบริษัทมันคือตัวชี้วัดมันคือ outcome ที่บริษัทต้องการผลลัพธ์ที่บริษัทต้องการ ดังนั้นผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับตัว outcome เนี่ยเพื่อให้บริษัทได้อยู่รอดเติบโตและยั่งยืนขึ้นเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่นั้น ถ้าต้องการ outcome เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายแผนก Safety ก็ต้องรับ KPI ตัวนั้นมาลด 10% ตั้งเป้าไว้ KPI เขาตั้งเป้าว่าลด 10% แผนก Safety ก็ต้องมาตั้งเป้าให้สอดคล้องว่าแผนกเราต้องลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป อาจจะมากกว่า 10% ก็ได้ นะครับเพื่อรักษาต้นทุนให้กับบริษัทอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นก็ตอบคำถามนะครับที่ท่านบอกว่าแล้วแผนกอื่น ที่เราบอกว่า KPI ต้องกระจายไปที่แผนกอื่นๆย่อยๆซ่อมบำรุงก็ต้องมี KPI Safety Production ก็ต้องมี KPI Safety เขาจะรับไหมมันขึ้นอยู่กับทัศนคติมุมมองของคนในองค์กรนั้น วัฒนธรรมขององค์กรนั้นว่า มององค์กร ว่าแยกกันอยู่หรือว่าอยู่ด้วยกัน culture เนี้ย ผู้นำจะเป็นคนสร้าง culture นี้ ผู้นำองค์กร CEO MD แล้วก็ผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการไม่ได้มอง องค์กรเป็นแผ่นเดียวกัน ตัวหัวหน้างานข้างล่างก็แยกกัน แต่ถ้าผู้นำในองค์กรมองทุกอย่างรวมกันเป็น unity กัน ข้างบนหัวถูกกันข้างล่างก็ถูกกัน ถ้าหัวไม่ถูกกันข้างล่างก็ไม่ถูก จริงไหม ท่านว่าจริงปะท่านทำงานมาอาจารย์ทำงานมา10 ปี 20 ปีเนี่ย นะครับ เป็นอย่างนี้นะ สวัสดีครับมาช้าไปนิดคุณจักรพงศ์ครับ <laughs> เปลี่ยนเวลาไลฟ์นะครับเป็น 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม โดย ประมาณนะ 3 ทุ่มนิดๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ ถึงบ้านกัน 2 ทุ่มทุกคนยังไม่ถึงบ้าน ครับผม มีอะไรสอบถามไหมครับ อันนี้เรากำลังมอง KPI ในเชิงที่เป็นเชิงรับเชิงรุกโดยวิธีคิด นะครับของการเอา Input process output นะครับ หรือ outcome ก็คือผลลัพธ์นี่แหละ เนี่ย มอง KPI ในแง่ของ outcome base based on outcome based on ผลลัพธ์ที่เราต้องการ นี่เป็นในระดับองค์กร จากนั้นเราก็ ทำ KPI ในเชิง รุก ในแต่ละหน่วยงานใส่เข้าไป คือมองว่าก่อนที่จะ outcome ออกมา มันต้องมี practice อะไร ปฏิบัติอะไร มันต้องมี input อะไร มันต้องมี process อะไร แล้วก็ไปตั้งเป็น KPI ให้กับแต่ละหน่วยงาน เพื่อดู เพื่อว่า เอ้ยทำสิ่งนี้แล้วมันจะได้อีกสิ่งนี้ มันเป็นเหตุเป็นผลกัน นะครับ อ่ะ จริงครับ <laughs> ขอบคุณครับ จริงครับคืออะไรครับ คือจริง จริงหมายถึงว่า องค์กร ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมองค์กรใช่ไหมครับ ว่า KPI รับหรือไม่รับ เราแผนกเรา จะรับหรือไม่รับ KPI โน่นนี่นั่นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมองค์กร นะครับ ว่ามององค์กรเป็นเนื้อเดียวกันไหม หรือว่าแยกกันอยู่เป็นคนละคอกคนละคอกกัน เป็นไซโล ภาษาทางบริหารจัดการเขาเรียกไซโล เป็นนึกถึงไซโลนะ เป็นเบ้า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 แยกจากกันเลย ข้ามแผนกไปโดนยิงอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ คือแต่ละแผนกไม่ถูกกัน พูดง่ายๆ เพราะนั้นแผนกฉันก็จะรักษาผลประโยชน์ของฉัน แผนกฉันก็รักษาผลประโยชน์ของฉัน แผนกใครแผนกมันอยู่ แยกกันคนละประเทศ <laughs> แบบนี้องค์กรแบบนี้ จะอยู่ยาก คนก็จะอยู่ยาก แล้วองค์กรเองก็จะอยู่ยากเติบโตไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะเอาตัวเองรอด ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาองค์กรให้รอดด้วยกัน เพราะนั้น KPI เนี่ย มันก็ต้องถูกวางตั้งแต่แนวคิด mindset ของผู้บริหารแล้ว นะครับ แล้วหัว head ต่างๆ ผู้จัดการต่างๆ ก็ต้องรับเข้าใจเรื่องการวัดผล เราไลฟ์ไปแล้วเนาะ การวัดผลมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ตั้งแต่ไลฟ์แรกนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์ที่ 3 ในเรื่อง Safety KPI โอเค ทุกท่านมีประเด็นอะไรซักถามเพิ่มเติมไหม ตั้งใจว่าคุยกันวันละ 30 นาทีพอ <laughs> คนพูดก็ขี้เกียจพูดไหม <laughs> คนฟังก็ขี้เกียจฟัง <laughs> เพราะนั้นเรามาเจอกันบ่อยๆเอานะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปตรวจการบ้านลูกต่อแล้วนะครับ ให้การบ้านลูกไปเยอะนักเรียนไม่เปิดเทอมสักที คุณพ่อต้องสอนเองนะครับ ต้องสอนเอง นะฮะ โอเค ถ้าท่านมีคำถามท่านทิ้งไว้ใน inbox นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ 3 ทุ่มเราก็จะเจอกัน ลองดูเนาะจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม 30 โดยประมาณสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โจที่มาขอบคุณ คุณกันทวัฒน์ขอบคุณคุณจักรพงศ์ คุณตาเท่านะครับ คุณจันเพนขอบคุณนะครับและที่เหลือด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> อ้าว